วันนี้จะมาทำเมนู ผัดแม่เป้งนะครับ เชิญรับชมครับ ส่วนประกอบก็มีไม่มากนะครับ ก็มีแค่แม่เป้ง ตะไคร้หัวหอม พริกแห้งนะครับ เริ่มต้นด้วยการซอยตะไคร้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวหอม เริ่มจุดเตา แล้วก็เอากระทะมาวางใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ทำการคั่วพริกก่อนเลยนะครับ ทอดพริกไปจน ได้สีที่เราต้องการ พอสีสวยได้ที่แล้วก็ทำการตักออก จากนั้นก็เอาตะไคร้แล้วก็หัวหอม ลงไปผัดนะครับ พอตะไคร้กับหัวหอมส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้ว ก็เทแม่เป้งลงไปเลย ใส่ผงชูรสนิดหน่อย เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลานิดหนึ่ง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็เติมตะไคร้แล้วก็พริกแล้วก็ หัวหอมที่เหลือ เสียงไอเสียงจามที่ได้ยินนี้เป็นสัญญาณแสดงถึงความอร่อยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับผัดแม่เป้งง่ายๆเลย ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้แล้ว นี่ครับเสร็จแล้วครับผัดแม่เป้งของเรา